ครับอันนี้เรามาจัดแจงส่งลูกค้านะครับ อันนี้ส่งคนละสองลำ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 ครับ นี่ของจังหวัดชุมพรครับ นี่จังหวัดเชียงใหม่ อันนี้ของ อ่า จังหวัดสุอ่าเขาเรียกอะไร นครศรีธรรมราช อ่านครศรีธรรมราชอันนี้สองอัน อันนี้ ยี่สิบลำ แล้วก็อันนี้ บริจาคเด็ก สี่สิบห้าลำ แล้วก็อันนี้ประกอบไว้ ของคนในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อันนี้ก็เหลือแค่ประมาณนี้นะครับ เหลือประมาณจุดนี้ใครจะเอาก็รีบรีบเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะแป๊บเดียว รับมาทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบลำวันเดียวหมดแล้วครับ เครื่องบินเด็ก กด หนึ่งที มันจะติดประมาณสิบเจ็ดวินาทีนะครับแล้วก็ดับ ดับเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนมันบิน เดี๋ยวโยนให้ดู ครับเรามาโยนให้ดูนะครับ นี่เราก็กดแค่ตุ่มสวิตช์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรถเครื่องมานะแป๊บนึง นี่เครื่องบินมันจะบินประมาณสิบ สิบเจ็ดวินาที อันนี้แล้วแต่เราจะตั้งขึ้นสูงขึ้นง่ายแล้วก็ปรับที่ห่างเอานะครับบิดเอาที่ห่างเอา อันนี้ผมปรับอยู่ในระดับ สายตา มันก็จะบินอยู่อย่างนี้ครับ ให้เด็กเล่นนะครับ เนี่ยแล้วแต่เราจะปรับถ้าเราปรับให้วนอยู่กับที่แล้วก็ดัดหางเอานะครับ ถ้าเราอยากให้ขึ้นสูงเราก็ดัดให้มันขึ้นสูงไป มันก็จะขึ้นไปไกลหน่อยเนี่ยพอหมดเวลาปุ๊บเดี๋ยวมันก็ลงมาเองครับ ไม่ต้องกลัวพังนะครับเพราะว่าเครื่องบินมัน อ่อนหมดครับตัวเติมมันอ่อนหมด ดัดงอได้ ครับสนใจรีบสั่งนะครับลำละร้อยยี่สิบบาท นี่ครับเตรียมจัดส่งลูกค้านะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ สั่งมาร้อยยี่สิบลำแป๊บเดียวหมด